โอ้โหพี่น้องครับ ย่างสวยครับผม เห็ดเห็ดละโงกครับนี่เขาเอิ้นว่าเห็ดละโงก โอ้สวยแท้วะ สวยแท้ งามงาม พอเห็ดไข่ครับย่างสวยเลยโอ้โห ดงมันตัวนี้
เฮ้ยกูพอแล้ว
บ้าดิกูพ่อก่อนกูท่านเอา
เฮ้ย
<laughs> เกิดการญาติกันแล้วครับตอนนี้ โอ้โหมีการ ญาติกันเกิดขึ้นอู้ดอกนี่อยู่ข้างทางบ่มีคนเห็น ย่างสวยเลย อือหือย่างงามเลยครับ สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วครับ วันนี้ สารคดีสำรวจโคกครับผม บ่ได้สำรวจโคกโดนแล้วช่วงนี้ มากับโปจักหน่อยก่อน สำรวจโคก โคกแห่งหนึ่งของภาคอีสาน จังหวัดมหาสารคามครับวันนี้บ่ล่าแค่เลยมันนี้ ฮะ
จ้าให้เลย
วันนี้บ่ล่าแค่ครับ
ล่าเนี่ย
หาหากินแนวมันหนีคนบ่เป็นแนวมัน แนวมันบ่สู่คนครับมื้อนี้ เดี๋ยวมา ติดตามกันเมืองว่าเฮาสิพ้อเฮ็ดหยังเนี่ย โปว่าเอาไปกินหลายแล้ว เจอแล้วครับผม อืม
เฮ็ดอ่ะ
ไอ้ตายเบี้ย ดอกหนึ่ง โปว่า เห็ดกำลังออกหลายก็หกเถแหลม โอ้เห็ดไข่หน่อยมีอยู่
มา หม่องบ่เคยมาเลย
ไปหมองมันออกจ้วมันออกหมองเก่าเด้
คือว่าสิอ้อมไปพุ่นละเอาอ้อมไปหม่องมันออก
เฮ้ยบอกพี่พวนแหลม อู้ เต็มเลยครับบอกพี่พวนไหม เอาได้ปะวะ
กินบ่เป็น
ลุย มื้อนี้เจอเห็ดยังเดี๋ยว ติดตามกันเบิ่งครับ หกเถอะเนาะ โอ้โหพี่น้องครับ ย่างสวยครับผม เห็ดเห็ดละโงกครับนี่เขาเอิ้นว่าเห็ดละโงก นี่ครับผม งามๆเลย สองดอก มีใครเอาอีกบ่
ไม่ใช่ น้อยเก็บเป็นชิ้น
เอาจังสี่เลยเพราะว่าบ่มีหยังมา บ่ได้ตัดขาตัดหยัง บ่มีเห็น ไข่มันติเนาะ เขาเจ้าคือได้ไข่ได้หยังมัน หมาน หมานแล้วสอง อันนี้เห็ดหน้าขาว อุ้ยนี่เห็ดเผิง เห็ดหน้าขาวครับ เดี๋ยวเห็ดหลายชนิดเลยนี่ อันนี้เห็ดเผิง อันนี้เห็ดหน้าขาว ได้เห็ดหยังแหลมได้ไป
เบิ่งแหน่ เดี๋ยวจะม้วนน้อยๆมั้ง
เห็ดหยัง เห็ดไข่อ่ะ
ยังไงเขาเอาไปแล้วยังไง เดี๋ยวที่เขาเลย
อันนี้เห็ดลิ้นจือ <laughs> อันนี้เห็ดหยังล่ะนี่ อันนี้ว่าหูเลยเห็ดหยังครับ นี่เห็ดหยังแหลม เห็ดไข่ตินั่น
นี่นี่มันกำลังแตกขึ้นมาสิ โอ้แตกแบบแบบคือเป็นจังซี่
ขามันตัวหน่อยห้อยก็เอา
เอาติ พูดอันหนึ่งอยู่ดากของคุณ
เห็ดไข่ก็เห็ดหน้าขาวเลย
เห็นหน้าขาวหน่อย ท่านเขา ไม้รับยากครับเล่นนะ
โอ้ผีเพียบเลย เพียบเลยพี่
แบบนี้ต้องล้อมจึงหัวไว้เนาะ ให้เขาเก็บน้ำ
คนอื่นเจ็บน้ำแหน่ หัวก็หมดมาคือเก่าล่ะ หนึ่งแหลม
ตัวก็รุ่นนี้แหล้วเขา
<laughs> มาอึด
เลื่อนเสีย
มาอึดอยากแท้ มาอึดมาอยากจ้ะ
เฮ้ย มันนี่บ่หมานว่ะ
บางนี้ที่มันออกคักนี่
มันที่กูออกมามันหันออกครับ
ไปผู้เดียวติ ลอยไปผู้เดียว
ก็แป๊บเดียวนี่แหละ ทางใดคนสิบ่ไปดู
แต่นี่ต้นนะพี่น้อง หาเห็ดไหม อู้เจอของดีครับผม เห็นไหมเอาเลยเอาเลย
เอาเลยเอาบ่ฮอด
ฮะ เดี๋ยวสิดึงให้ เอา อึ๊บ เอาหยิบ หยิบไปนะ
โอ้
โอ้สวยแท้วะ สวยแท้ งามงาม
ดึงไว้อีก
ไม่มีปุ่มอะไรที่ใหญ่แท้แหลม เอาด้วยบ่
ขึ้นเลย
อืมอันนี้ไหมแต่เสียดายแต่ก็ลอกกิน กินชั่วบ้างนะ
มันเป็นเลย
สมตัว
เอามันเน่าบ่นี่ก็เป็นจั่งซี้
กินเลย ต้ม
เฮ็ดเจ๊แก้วมาน้ำบ่ล่ะ
นี่ไหมปุ่มนี่ไหม ไม่แหลม จะเสียอะไรวะ
มันมีหลายอยู่ที่ทางผม คือพาไปเอาอยู่หม้องจอดรถ
ได้แล้วล่ะ เห็ดอีหยังบ่นี่
ถ้าพ่อเฮ็ดตัวนี่เอาไหนเฮา ต้องตกลงกันก่อน
แบ่งเครื่องตัว เห็ดปวกไหม เขาเอาผู้เดียวหรอเห็ดปวก
มันพาปวดฉี่บ่ได้
อืมได้ของดีครับ เห็ดเพิงหวาน แต่เก่ามันออกเป็นหมู่เลย นี่คือมีดอกเดียว มีหมู่เลย ขี้ไล่ดอกเข้าแหลม หากินทางโคกประมาณ จะได้ลงน้ำบ่
โอ้ยของบ่มีเลือดมียางมันเป็นจั่งซี้บ่
เฮ็ดหยังหาจะเฮ็ดหน้าขาว เฮ็ดหน้าแดง โอ้ รวมกันก็ได้แกงหนึ่งพอดี ได้ถ้วยหนึ่งพอดี
มีเลือด ถู ม่วงๆไป
มันออกอย่างงาม โอ้บ่คือไปหาใส่เบ็ดนะครับ ใส่เบ็ดก็สิพอได้กินอยู่ หาเห็ดบ่คืออีหลี ทั้งเอาทั้งฮ้อน ยุงก็หลาย แล้วก็เจ้าเจ็บเนี่ยได้คลิปคือเป็นตะมวนแต่ เจ้าของมาหาเองก็เพียงสี่ โอ้เห็นหน้าแดงงามๆเลย นะ
เก็บให้นะ
โอ้ยเขาไปเอาตัว
โอ้ก็อยู่ในภูมิ
มีแตะหนาม ถ้าพ่อหลายดอกเขาไปเอา
ใส่ยังกัน
สามสี่อันเห็นบ่มีอันงามๆ อันหนึ่งอยู่ข้างนอก ไก่ตาจริงบ่ เล็มกับไปคือเอามิม สิได้พกกันไก่ตัดจริงมาหาเห็ดน้ำตัวนี้ หลายดอกบ่
โอ้ยสามอัน
โอ้ พอได้แกงแล้วตัวนี้
สาม โอ้ย
เฮ้ยแหลม โอ้ดอกงามถั่วเห็ดอันนี้ไหม สีงามดี เคลียร์มั้ง ให้มีลูกมัน อันนี้
โอ้เถ่าโพด ถึงน้องน้ำกับเปื่อยตัวนี้
ไป ย้ายโคก ย้ายหมาย บ่คือดอกเห็นละโงกขาว ตั้งเทเลอร์อยู่
ไปกินที่เลย
<laughs> นี่ เจอแบบนี้เห็นละโงกขาวอ่ะ คุยเห็ดยังวะ เป็นที่ โอ้เห็นหน้าขาว เมียนบ่แหลม
เอามา เห็นหน้าขาวทงมันใหญ่ดอก
เป็นสี่ป่ะ
เอามา เปื่อยไป
บัว ไปง่ายโคก และแล้วเราก็ได้ย้ายหมายมาโคกที่สองนะครับ
ไป
สารสารคดีสำรวจโคกของเรา
ลุย
โคกนี้เป็นป่าเต็งรังนะครับมีพวกเห็ดไข่ เห็ดเพิ่งหรือว่าเห็ดเผิง
แถวลิเบียเรียก
หืม อยู่แถวเดิม
ลิเบียก็เรียกตรง
อืม ครับสำรวจกันต่อครับ เมื่อกี้เขาเจ้ากำลังออกไปสามคน จากโคกนี่ เนี่ยคนได้เต็มถุง นี่ตะหลงโคกปะแหลม โคกโคกง่ายอยู่ด้วยโคกนี่
ไปที่ไหนล่ะก่อน
เขาไปมองโล่งๆนี่แล้ว ไปครับเมืองโคกที่สองกันว่า เข้าสิพบพ่อครับ เห็ดสายพันธุ์ใด ติดตามกันเมืองครับผม แล้วก็มาเจอกับผลไม้ป่าครับ บักเหลี่ยม บักเลื่อมบักเหลี่ยม โอ้ บ่พอเห็ดพ่อดอก พ่อตะบักเหลี่ยม โอ้ยยิงนกครับ ไว้เป็นเล็กหน่อย เราก็เจอเห็ด เห็ดอะไรก็ไม่รู้ครับ ตายเบี้ยแน่นอนเห็ดอันนี้ เพราะว่ามันตั้งโชว์อยู่ มันมีคนสนใจ เห็นยัง โอ้ยางหกเลย จะมีงูจงอางแต่ พ่ออีกแล้วบักเหลี่ยม พ่อตาบักเหลี่ยมมาลด โอ้ย บูปลาพาดงมาพ่อตาบักเหลี่ยมครับ พ่อเห็ดพ่อดอก พ่อเห็ดไข่ครับยางสวยเลยโอ้โห ดงมันตัวนี้
เฮ้ยกูพอแล้ว
บ้าดิกูพ่อก่อนกูท่านเอา
เฮ้ย
<laughs> เกิดการญาติกันแล้วครับตอนนี้ โอ้โหมีการ ญาติกันเกิดขึ้นครับ เขาคือบ่เห็นวะอยู่นี่ ได้หลายแล้วกูซื้อน้ำแหน่ อากาศเอ้ามากเลยเอ๊ะ โอ้ยหนาม อากาศเอ้ามากเลยครับตอนนี้
โอ้เห็นอะไรเนี่ย
อบอ้าว โอ้ย เดี๋ยวปนเหรอเฮา ปนใส่เห็ดละโงกพอดีเลย เขาคือบ่เห็นวะ ดอกนี่ไหม เห็ดหน้าขาวก็มี
ดอกคู่บ้างไหม
อืมสวยเลยวะ สวยเลย พอใจแล้วมันนี่ หุ้ยนี่อันนึง หุ้ยเขาคือบ่เห็นวะ
ของกู ยกหางเคี้ยเขาหลงนี่แม่นบ่นี่
โอ้โหอันนึงพี่
นี่ล่ะกูเคลียร์อยู่เบิ่งหันนี่
คือว่าเอาสันเชียอยู่ ไปเคลียร์เขาหลงมึง
นี่ เคลียร์ขามเด้อนี่
เคลียร์ เคลียร์คือว่าเอา
ขามเคี้ยเขาหลงกลับบ้านบ่ได้เลยเด้
รถ
นี่กำลังเกิดอุ้ย นี่หยังวะ
รถจอดอยู่ใกล้ๆเลยกลับบ้านไม่ได้กูเกือบตายเลยเว้ย
แสดงว่าหมอนี่บ่เคยเข้าป่า
แต่ลิตวน
นี่ว่านกายสิทธิ์นี่
อืม
ต้นว่านกายสิทธิ์
มีกอเพชรบ่ มีกอเพชรเจ็ดสีนั่นบ่ หาไปหามา ไม่จะไปพ่อหน้าผีน้ำติ เจอเห็ดแปลกๆครับ คือจัง คือจังเห็ดเกียร์ แต่บ่มั่นใจ เนี่ย กลับแล้วเตะ ถ่ายรถก็ออกมาพี่นั่น โปแหลมเมย เห็ดบ่หลาย เข้าเจ้าคือพากันได้หลายแต่ เจ้าของมาหาบัดคือบ่มี อู้ดอกนี่อยู่ข้างทางบ่มีคนเห็น ย่างสวยเลย อือหือย่างงามเลยครับ อยู่ข้างทางเลย มีคนเห็นเสย ว่าแหลมได้ย่างงามว่ะ อยู่ข้างทาง พอปนเหรอ ฮะ เออมีคนเห็นเสยป่ะ อู้เห็ดลิ้นจือตัวนี้ นั่นครับ อู้เขาซื้อกันแพงเลยแหลมเลย
เห็นลิ้นเจ๊ขอนหยัง
หึ
ขอนไม้หยัง
คอน คอนไม่กิก
ของหายากก็เอาไปต้มกิน พวกเป็นมะเร็งอ่ะ
<laughs> ต้มแล้วเป็นมะเร็งเลยดิกินแล้ว ฮะ สรุปผลงานครับ วันนี้ เราก็ได้มาสำรวจป่าเต็งรังแห่งหนึ่งครับ ของจังหวัดมหาสารคาม
นี่นี่มึงมาเบิ่งอันนี้
อำเภอยางศรีสุราษฎร์
นี่
ไม่ยัง
ใบเคี้ยเขาหลงกูข้ามมามั้ง
ลงเลยดิ
หลงป่า บ่ได้เอาของมาแก้พร้อมเลย
อืม
ของแก้มันคือ ขี่หมาอยู่ทางเก้าแยกกำไว้
<laughs> เอามึงผลงานกันครับ อืม พอได้กินอยู่เห็ดไข่งามๆหลายอันอยู่เลยครับนี่ กินเบิดอยู่ตีผู้เดียวนี่ ได้ผลไม้ป่า บักผีพวน เห็ดละโงกเห็ดเพิง เห็ดเพิงหวาน เห็ดนาขาว นี่มันเห็ดไข่บ่แหลมนี่
ไข่เหลือง
โอ้นี่เห็ดไข่เหลืองความตัวนี้ อันนี้เห็ดไข่บ่นี่
ไข่ขาว ไข่เถ่า
<laughs> โอ้มุนกักแต่ โอ
ก็ยัง้ไม่หลงป่าเนาะ หนีออกมา
<laughs> เข้าได้ไม่เต็มตาเบิ่งเจ้าของอะไร
มียุงออกมาเรียนออกมา
บ่คือหรอครับหากินทางนี่ หาใส่เบ็ดดีกว่า ไปขอบคุณหลายๆครับ สารคดีสำรวจโคก สามารถบริจาคเลือดให้ยุงแหละ ยุงหลายแห้ง ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวโปรสิเฮ็ดช่องแล้วฝากช่องไหม
บ่ทันซื้อกล้องอยู่
ดีเอา ได้เฮ็ดช่องแล้วดิ ฝากไว้ก่อนช่องเก้าอันตี
ของเก่า
ช่องโปรแหลมกับเขาไปติดตามได้ครับ ไม่มีคลิปลงหรอก ติดตามไว้ก่อนบ่ท่านเฮ็ดคลิปมันวะ
เนี่ย
ติดตามไว้เสื้อ
กดติดตามไว้ก่อนก็ได้
<laughs> เดี๋ยวจะเฮ็ดคลิปน้ำหลัง
ช่วงแรกสิซื้อลูกอมแจก ผู้ได้กดแจกเลย
อืม ไป เจอกันใหม่คลิปหน้าครับร่วมกันกันได้แกงหนึ่งอยู่ เดี๋ยวเป็นลม
จ้า
แล้วก็เจอกับชาวบ้านท่านหนึ่งครับ ชาวบ้านท่านหนึ่งก็เลยมาเก็บเห็ดเกลื่อน โอ้โหเห็ดยังไอ้
จ้า ไอ้เนี้ย
เห็ดโขม
เห็ดขมเป็นไงครับเก็บอยู่โคกได้ไอ้
เก็บน้ำมันนี่แบบโขม
ไม่ได้เห็ดไข่ติ
อืม
ได้หลายตัวทุกไข่อยู่ <laughs> ทุกไข่บ่พอหอดปนโอ้เห็ดไข่ก็ได้
ใช่เลยสองจี
โอ้ไปเก็บเห็ดผม
อื มสิได้ไหม
นั่นเดียวนะมากินนั่นน่ะ ที่หน้ารถเราไหม
พูนพูนถังไงพูน
นี่หอยกระป๋อม ได้กระป๋อมมันจะใส่สนายนี่
นั่นแม่น้ำแม่นี่น้ำเต้า
<laughs>
เปิดน้ำ
โอ้ไปกินในถังพูนหลาย โอ้ก็ได้ปนหนึ่งวันนี้แหละฮะ
นี่แหล้วบ่ได้เขาเจ้าคือได้หลายแต่ ของผมคือบ่ได้
เทียที่สาม